สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่ประเทศภูฏานนะครับ ประเทศภูฏานเป็นประเทศที่มีความสวยงาม มีความสงบสุข มีอารยธรรม วัฒนธรรม ประเพณี ที่เป็นความดั้งเดิมของประเทศ และเป็นประเทศที่น่าเที่ยวที่สุด เป็นอันดับหนึ่งของโลกในปี 2020 นะครับ โดยนิตยสาร Lonely Planet นะครับ ซึ่งเป็นนิตยสารชั้นนำของประเทศด้านการท่องเที่ยวครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่ประเทศภูฏานนะครับ เคยไปไหมครับ ไม่เคยไปก็ไปกันเถอะ ไปประเทศภูฏานกัน ประเทศภูฏานนะครับ เป็นหนึ่งในประเทศเล็กๆ ในเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ที่โดดเด่นเรื่องวัฒนธรรม ประเพณี และมีธรรมชาติที่น่าหลงใหล แล้วก็ยังเป็นประเทศที่สงบสุขอีกนะครับ ภูฏานนะครับ มีชื่อเต็มว่าราชอาณาจักรภูฏานนะครับ เราอาจจะเรียกผิดเป็นภูทานภูตานที่จริงแล้วต้องออกเสียงว่าภูตานนะครับภูตานตอปัตตักนะครับ มีเมืองหลวงชื่อว่าเมืองทิมพูนะครับ เป็นเมืองหลวง จุดเด่นของประเทศภูฏานนะครับ มีจุดเด่นที่อารยธรรมประเพณีนะครับ แล้วก็ความเรียบง่ายของวิถีชีวิตชุมชนของที่นั่นนะครับ รู้ไหมครับว่าประเทศภูฏานเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับ ที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะครับ มีทางหลวงหลักใช้เพียงเส้นเดียวนะครับ การเดินทางที่ประเทศภูฏานนะครับ จะเดินทางได้โดยรถส่วนตัวเท่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือรถมินิบัสนะครับ ที่มีไว้ให้ใช้สำหรับคนในประเทศเท่านั้นนะฮะ ภาษาที่ประเทศภูฏานใช้นะครับ มีชื่อว่าภาษาซองกานะครับ เป็นภาษาถิ่นนะครับ มีลักษณะคล้ายกับภาษาทิเบตกลางนะครับ และก็ภาษาที่เขาใช้เป็นแบบการสื่อสารในประเทศสำหรับชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คนที่นั่นจะเก่งภาษาอังกฤษกันเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเป็นประเทศที่ติดกับอินเดียครับ จะมีการสอนเรื่องภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ ในการศึกษาของประเทศภูฏานสำหรับสกุลเงินที่ประเทศภูฏานใช้นะครับ มีชื่อว่านิงูตรัมนะครับ เป็นเงินที่ผูกติดกับสกุลเงินของประเทศอินเดียคือเงินเปรูนะครับ ซึ่ง 40 เปรูนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 1 USD นะครับ หรือว่า 1 US นะครับ ซึ่ง 1 เปรูนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 0.41 บาทนะครับ หรือยังไม่ถึงบาทเลยด้วยซ้ำครับ ฤดูกาลนะครับที่ประเทศภูฏานนะครับ แบ่งออกเป็น 4 ฤดู ได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวนะครับสำหรับฤดูที่น่าไปเที่ยวที่สุดนะครับ คือฤดูใบไม้ผลิและก็ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ เป็นฤดูที่มีบรรยากาศที่เย็นสบายนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะครับ จะเป็นฤดูกาลที่สมควรกับการขึ้นเขามากที่สุดนะครับ ครับสำหรับศาสนานะครับ ศาสนาที่ เป็นศาสนาที่นิยมในประเทศภูฏานนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นศาสนาพุทธนะครับ จะเป็นพุทธศาสนิกชนทั้งหมดนะครับ ซึ่งประเทศภูฏานนะครับ จะเป็นการกราบไหว้แบบ อักษคประดิษฐ์นะครับ ซึ่งจะเป็นการไหว้แบบอวัยวะ 8 อย่างนะครับ ลงถึงพื้นนะครับ ครับสำหรับข้อมูลการเตรียมเอกสารยื่นขอวีซ่าของประเทศภูฏานนะครับ ที่ประเทศภูฏานนะครับ จะจำกัดนักท่องเที่ยวนะครับ ปีละ 20,000 คนเท่านั้นนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ดูแลแล้วก็อนุรักษ์นะครับ รักษาเกี่ยวกับอารยธรรม แล้วก็ทรัพยากรนะครับของประเทศเขานะครับ แล้วก็เราจะสามารถเข้ามาเที่ยวประเทศภูฏานได้นะครับ จะต้องผ่านกับบริษัททัวร์เท่านั้นนะครับ หรือบริษัททางด้านการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถไปเที่ยวได้ด้วยตัวเองนะครับ นอกจากว่าเราได้รับจดหมายจากประชากรในประเทศภูฏานนะครับ ให้เข้าไปเที่ยวที่นั่นนะครับสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการอนุมัติวีซ่าให้กับเรานะครับ คือหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวประเทศภูฏานนะครับ หรือว่า Department of Tourism นะครับ หรือว่า DOT นะครับ ซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่อนุมัตินะครับเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าให้กับเรานะครับ เอกสารที่เราต้องเตรียมให้กับบริษัททัวร์นะครับ มี 2 อย่างได้แก่ 1พาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางที่มีอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ รูปถ่าย 2 นิ้วจำนวน 1 ใบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมในการเดินทางนะครับแล้วรู้ไหมครับว่าประเทศภูฏานเนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียมรายวันด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ต้องเสียค่าธรรมเนียม200 ถึง 250 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในที่เราจะไปเที่ยวที่นั่นนะครับ การเตรียมความพร้อมก่อนไปประเทศภูฏานนะครับ ทุกท่านต้องเข้าพบแพทย์เพื่อตรวจสอบร่างกายนะครับ ว่ามีความสมดุลทางด้านร่างกายหรือเปล่า มีโรคประจำตัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการไปที่ประเทศภูฏานเนี่ยจะเป็นที่สูงนะครับ มันจะอยู่บนที่สูง เราจะต้องมีการปีนเขาขึ้นเขานะครับ ซึ่งเวลาขึ้นเขาเนี่ยมันน่ากลัวมากสำหรับคนที่แพ้ความสูงหรือว่ากลัวความสูงนะครับ เวลาขึ้นเขาเนี่ยเราต้องมีความต้องการน้ำเพราะฉะนั้นก่อนเดินทางเราต้องกินน้ำให้เยอะๆนะครับ เพื่อปรับสมดุลน้ำในร่างกายนะครับครับสำหรับ 5 สิ่งที่เราควรไปทำนะครับ เมื่อเราไปที่ประเทศภูฏานนะครับ หนึ่งเลยการไปยิงธนูครับ ซึ่งการยิงธนูเนี่ยคือกีฬาประจำชาติของประเทศภูฏานครับ 2. การไปกินขนมที่มีชื่อว่าโมโม่โมโม่คือขนมที่คล้ายๆกับเกี๊ยวครับ จะมี2ไส้คือไส้ชีสแล้วก็ไส้เนื้อนะครับ 3. การไปกินโจ๊กที่มีชื่อว่าทูบครับทูบเนี่ยจะเป็น คล้ายๆกับซุปครับจะเป็นโจ๊กที่เป็นเหมือนน้ำซุป ซึ่งทูบก็จะมี2ไส้คือไส้ชีสกับไส้เนื้อเหมือนกันครับ 4. การไปไหว้หลวงพ่อสัจธรรมนะครับ หลวงพ่อสัจธรรมเนี่ยจะตั้งอยู่บนภูเขาสูง เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ที่ บรรจุพระพุทธรูปภายในประมาณ 100,000 องค์นะครับ พระพุทธรูป สัจธรรมนะครับ มีความสูงประมาณ 51 เมตรนะครับ และอันดับสุดท้ายคือการไปขึ้นเขานะครับ ที่วัดทักซังนะครับ วัดทักซังเนี่ยจะเป็นวัดที่มีความสูงที่สุด ซึ่งทุกท่านที่ได้ไปภูฏานนะครับ ต้องไปขึ้นเขาวัดทักซังให้ได้ครับ การเดินทางจากประเทศไทยเรานะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ บินตรงนะครับ โดย ภูฏานแอร์ไลน์นะครับ ไปลงที่พาโล airport นะครับ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ในการเดินทางนะครับ ระยะทางทั้งหมด 1,958 กิโลเมตรนะครับ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับสำหรับที่พักของเรานะครับ ในทริปนี้นะครับ เราจะไปพักกันที่ The Tiger Nest Camp นะครับ ซึ่งอยู่ที่เมืองพาโรนะครับ เป็นที่พักแนวตั้งแคมป์นะครับ ชื่นชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาตินะข้อห้ามของภูฏานนะครับ จะเป็นประเทศเดียวนะครับ ที่ห้ามไม่ให้มีการซื้อขายบุหรี่ในที่สาธารณะนะครับ หากนักท่องเที่ยวคนไหนเซียนนะครับ อยากสูบบุหรี่นะครับ พกไปได้นะครับ แต่ว่าจะต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ หรือว่าภาษีนะครับ เป็นจำนวน 200%ถ้าเทียบกับราคาบุหรี่แล้วนะครับ ต้องเสียเพิ่มไป 200%ครับ ให้กับตม.ศุลกากรที่นั่นนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับ กับข้อมูลการไปเที่ยวเบื้องต้นของประเทศภูฏาน ทุกท่านคงจะชอบหรือไม่ชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ อีกอย่างคืออย่าลืมนะครับ ช่วงโควิดอย่าลืมใส่แมสออกจากบ้านนะครับ จะไปไหนมาไหนใส่แมสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ